5 เหตุผลคนสำเร็จ เหรียญอีกด้านในธุรกิจขายตรง คนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจขายตรง หรือธุรกิจเครือข่าย เชื่อมั่นว่าธุรกิจนี้มีคุณลักษณะพิเศษ 5 อย่าง ที่เปลี่ยนให้คุณเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้ 1. เป็นธุรกิจแห่งความเท่าเทียม เพราะธุรกิจนี้เปิดกว้างให้กับคนทุกคนได้เข้าไปทำโดยไม่จำกัดเพศ ไม่แยกวัย ไม่กำหนดวุฒิการศึกษา หรือแม้แต่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ ก็สามารถทำธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จได้ 2. ใช้เงินลงทุนน้อย หากเทียบกับการเริ่มต้นลงทุนในการทำธุรกิจอื่น ที่จะต้องเริ่มต้นจากการสร้างธุรกิจด้วยการลงทุนในด้านสถานประกอบการ ค่าแรงพนักงาน เงินทุนหมุนเวียนในการบริหารจัดการสินค้าหรือบริการ ซึ่งใช้ทุนจำนวนมหาศาล ขณะที่ธุรกิจเครือข่ายเริ่มต้นได้ด้วยเงินจำนวนไม่มาก 3. ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์มาก ในธุรกิจนี้มีวิธีการทำงานที่ไม่ซับซ้อน เพียงทำตามแบบอย่างคนสำเร็จ คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้ เพราะในธุรกิจนี้จะมีการพัฒนาให้คุณมีทักษะในการทำงาน โดยใช้ระบบเป็นเครื่องมือนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ 4. มีคานผ่อนแรง ธุรกิจนี้จะมีการทำงานกันเป็นทีม คุณจะอยู่ในฐานะเป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งในธุรกิจนี้ ที่จะได้รับประโยชน์จากผลลัพธ์โดยรวมของทีม ในวันใดที่คุณไม่อาจขายสินค้าหรือบริการได้ แต่รายได้ของคุณก็ไม่ได้ขาดหายไป ตราบใดที่คุณยังมีเครือข่ายใต้สายงานทำงานอยู่ รวมถึงคุณยังมีโอกาสที่จะก้าวไปสัมผัสรายได้แบบ Passive Income ได้อย่างที่คาดไม่ถึงอีกด้วย 5. เป็นธุรกิจที่ตกทอดเป็นมรดกได้ ธุรกิจนี้ไม่เพียงทำให้คุณประสบความสำเร็จในชั่วอายุของคุณเท่านั้น แต่ยังสามารถส่งต่อความสำเร็จของคุณไปยังทายาทเป็นมรดกตกทอดต่อไปได้อีกด้วย นี่คือคุณลักษณะพิเศษของธุรกิจขายตรง หรือธุรกิจเครือข่ายที่เป็นเหมือนเหรียญอีกด้านที่อยากเปิดให้คุณได้เห็นครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ